สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะ แม่เก็บบักถั่วมาเนาะ เก็บถั่วมา เหมือนถั่วแปบเลยบ้านเฮาเนี่ย แม่จะยำบักถั่วบักเขือ จะยำมะเถี่ยมะขัว <laughs> ใส่จีน
จิ้นหยังเจ้า
อืม จิ้นหมู
อ๋อใช้จิ้นหมูเหรอรอบนี้
เอาก็ซอย ใส่บักยำบักถั่วบักเขือเนาะบ้านเฮา ถ้าคนตังเหนือภาคเหนือจะรู้จักเนาะยำบักถั่วบักเขือ ก็มีเอาบักถั่วมา อันนี้แม่ซอยดิบๆเลย แม่ขี้คร้าน ปกติคนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็จะนึ่งให้ก่อนแล้วก็เอามาซอยอีน่ะ แต่แม่รวบรัดแม่จะซอยตอนมันดิบๆมันจะง่ายกว่ามันฮ้อนก็บ่ฮ้อนแม่นบ่ล่ะ ฮ้อนก็บ่ฮ้อนก็ซอยไปเลย เดี๋ยวเอาไปนึ่ง นึ่ง นี่บะเขือของเรา สิใส่บะเขือนี่นี่ นี่ก็ได้บะเขือนี่ก็ได้ก็ได้ เขือม่วงน้อย แขนน้อย แขนน้อย เดี๋ยวก็ไปนึ่งนะเจ้า แม่จะซอยเลย ต้องมาฮ้อนมือ
ก็มี
เออนึ่ง เอาก็ไปนึ่งอย่างเอียกอ่ะ อันนี้นึ่ง อันนี้นึ่งแล้วเนาะ นึ่งแล้ว นี่แม่ก็จะตำเครื่อง เกลือ แต่อย่าเพิ่งใช้เยอะก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ของแม่เยอะ ถั่วเยอะ บะ บะเขือถั่วเยอะ ก็จะมีขิง ข่า พริกแห้ง เม็ดผักชี นะ เม็ดผักชีลงไปก่อน เออ บะแคนเนาะ ใส่แค่น้อยๆหน่อย
บะแคนก็คือสมุนไพรของทางเหนือเนาะแม่
อืม
มันจะเป็นต้นเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นเมล็ดของมันค่ะ
เป็นเม็ดอย่างผักชีนี่แหละ
นี่รูปร่างเป็นแบบนี้ นี่รูปร่างเป็นแบบนี้
ออกฉุนๆหน่อย
อืม
กลิ่นจะแห้ง แต่ว่าเวลาเราใส่แกงเนื้อแกงอย่างนี้มันจะทำให้หอม ตัดขาวตัดหยังของเนื้อ กลิ่นของเนื้อ กลิ่นของหมูได้
นี่ละกาตำ
พริกแห้ง ข่า เนาะ โขลก เอากระเทียมบ่ กระเทียม ลืมกระเทียม หอมขาว หอมแดงใส่ไปโลด แห้งก็นั่น เครื่องเยอะเลยเนาะ เครื่องเยอะๆนะอร่อย เดี๋ยวไปคั่วมันจะหอม อันนี้แม่โคก แม่โคเครื่องไปแล้วเนาะ อันนี้แม่ก็จะใส่กะปิ <laughs> กะปิไป ตามจำนวนของมะเขือและถั่วนะ แล้วก็ปลาร้าไปหน่อยนึง ปลาร้าไปหน่อยนึง แต่ปลาร้าตะกี้แม่ใส่ไปแล้วประมาณสองช้อนโต๊ะ กะปิสองช้อนโต๊ะ ปลาร้าสองช้อนโต๊ะ ระวังเค็ม ทั้งนั้นทั้งนี้ก็อยู่ที่ปริมาณของถั่วกับมะเขือ โอเค โขลกได้ตีแล้วก็ใส่ปลาร้าและกะปิลงไปอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ตาม จำนวนถั่วและมะเขือ นี่แม่ก็จะมีใส่จิ้น ปกติเปิ้นใส่จิ้นแห้งมันก็ล้ำน้อยเนาะ อันนี้แม่มีจิ้นหมูสด อันนี้มีเอ็นหมู อุ้ยแม่ก็จะคั่วน้ำมันนั่นแหละผัดน้ำมัน
ตำน้ำพริกเลียงแล้วเนาะละเอียดแล้วเนาะ
อืม มันละเอียดละเอียดละ โอ้น้ำมันเยอะกว่าจะ ไม่เยอะแล้ว
ผักผักก็เอาออกเรียบร้อยแล้วเนอะ
อ๋อตอนนี้
สุกแล้ว
เคี่ยวไว้ให้หน่อยเพราะว่าจะทำให้มันหอม ทำให้น้ำพริกหอม น้ำพริกลงคั่ว คั่วกับผัดกับอันเดียวกันนั่นนะ แต่คั่วมันหอมๆเลย นี่คั่วไฟอ่อนๆ ไฟปานกลาง คั่วน้ำพริกหอมแล้วเนอะเจ้า แห้มแล้ว คั่วแฮมไปแล้วแม่ก็ใส่จีนละ ใส่หมูลงไปใส่เนื้อลงไป ประมาณหนึ่งโล <laughs> หมูเยอะแต่ล้ำ ขาดจีนก็ได้ <laughs> ถ้าอันนี้จีนสุกแล้วก็ หอมได้ตีแล้วก็เอาถั่วแล้วก็ นี่เอาผักลงเลยจ้ะ ผัดเลย นี่ โคตรเนาะ นี่ถั่วที่เขานึ่งไว้ มันจะ กินกับข้าวเหนียวล้ำ อร่อย เม็ดผักชีแก่นะนะ หอมว่ะ
หอมมาก
สังเกตเสียงมันอะจะแคบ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 แล้วก็ มันก็มันก็จะเข้าน้ำเข้าเนื้อมันละ
ตอนนี้ปิดไฟแล้วเหรอ
แล้วไปใส่ละ ใส่เม็ดผักชีลงไป แม่จะเอาเจแข็งไว้เม็ดผักชี ถึงเวลาก็ได้กิน เสร็จแล้ว ใส่ผักชีโรยหน้าเข้าไปค่ะ ผักชีโรยหน้าเข้าไปหอมหอม หอมมาก ขอบอกล้ำขนาดเลยเจ้า นี่กินข้าวเหนียว
ให้
ได้แล้วเนาะเจ้า ยำมะถั่วมะเขือ นานแน่ ยำมะถั่วมะเขือ ยำมะเถียมะขัว ยำมะถั่วมะเขือ เนี่ยผักเนี่ยเจ้าซื้อมาจากร้านผัก มันมันมีถั่วพู มี อย่างก็เคล ผักเคลอีกวะ คือแค่เออ คือแบบ ประโยชน์มากมายวิตามินซีเยอะเลยผักนี่ เราจะมากินแก้มกับมันนี่ ก็จะมีถั่วพู หอมแดง ผักชีเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวแม่ <laughs> ข้าวเหนียว จิ้มพอเนาะ มันจะอร่อยแค่น้อย โอ้ ว้าว อืม อืม ล้ำ คือ อืม ตัดจิ้นก็ล้ำหน่อย อืม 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 หอมแดง ถั่วพู อืม เลิศ ผักชี อืม อืม เข้ากับมัน เข้าปากผมได้ อืม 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 กินผักมากๆ อืม อืม